ศรีพันดอนผู้เล่นหมายเลข 97 ต่อศักดิ์สะอาดเอี่ยม หัวหน้าผู้สอนครับจงสฤษดิ์ เริ่มเกมครับ บางไว้วีรพัฒน์ช้าไปแล้วโดนตัดได้โดยนั่งของสราวุธ เป็นบอลของทางด้านอาทิตย์ครับอาทิตย์ยัดมาทางซ้ายแล้วนาธานลูกนี้แตะหลบมายังติดนฤทธิ์ อดุลให้มาอาทิตย์ซ้ายให้มาที่อังเดหลุยจังหวะนี้ตักมาโอ้โหหลุดเสาสองไปอะ โอกาสได้ยิงครั้งแรกของ ราพูเรอร์ อังเดหลุยคนเดิมเนี่ยจังหวะนี้ยกผ่านทางด้านของสรายุทธมาแล้วแต่บอลเนี่ยหลุดเสาสองไปอะ สายของธนา สายจังหวะนี้ลองกึ่งเปิดกึ่งยิงเลย น้ำหนักบอลก็เหินข้ามคานไปฮะธนันชัยผมสันให้มาสมเกียรติเคลียร์ขึ้นมาก่อนแล้ว เคลียร์ขึ้นมาธนามงมาฝั่งนี้แล้วเข้าทางราฟาเอลดวลกับอัครพงศ์ราฟาเอลพาเองราฟาเอลให้มาที่วีรพัฒน์เปิดมาจังหวะนี้โอ้โหชนคานโอ้โหเกือบไปจังหวะนี้ ลูกนี้ราเชนตักมาบอลออกไปแล้วโอ้โหจังหวะซ้ายของวีรพัฒน์เนี่ยดูภาพช้าครับจังหวะราฟาเอลแทงมาให้วันนี้ซ้ายของวีรพัฒน์ปั่นมาโค้งข้ามหัวมาจังหวะนี้โอ้โหชนคานเนี่ย สวนเศษดวลกับธนา กุบหลุดให้มาที่วีรพัฒน์ด้านในมีราเฟลคนเดียวตัดเข้ามาราเชนได้ยิงโอ้โห จังหวะนี้ราเชนยิงเนี่ย ยิงใต้บอลเกินไปโอกาสได้จบแถวสองวีรพัฒน์ตัดมาสวย อาดุลจะใช้สูตรไหน อาดุลเปิดมาเสาสองลูกนี้เอ้าแต่ ยังมงกันไปได้อะ โอ้จังหวะขึ้นมงคนเดียวของด้านนาธานเลยอะมงตั้งมาจังหวะนี้ตกที่วีรพัฒน์มงมาที่กุลุตให้มาผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับ สวัสดีพรชัยสังทองนะครับ คมสันยัดมาจังหวะนี้ยังติดต่อศักดิ์เป็นบอลของอดุลแทงเข้ามาด้านในแล้วชวันธนันชัยยกให้กับนาธานจังหวะนี้นาธานถึงแล้วยิงยังไม่เป็นประตูโอ้โห จังหวะได้จบของนาธานยังติดนริศคล้ายซับครับ โอ้ดูจบนาธานนี้ติดขานริศเนี่ย โอ้โหยังไม่เป็นประตูของนาธานครับประตูที่6ยังไม่มาครับ ที่อาทิตย์ คืนมาที่ธนา ธนาลองยิงไกลเลยจังหวะนี้บอลก็หลุดกรอบไปการยิงของธนาศรีพันดอนเรียกกันเลย ต่อศักดิ์โดนลุมกินโต๊ะแล้ววีรพัฒน์ตัดมาได้ให้มาที่คุณบุรุษลูกนี้แต่ยกมายังติดธนาครับ คมสารเก็บได้ลูกนี้วีรพัฒน์นี่ครับเรียกเอาฟาวเล่นเร็วเล่นเร็วลาเฟลรออยู่ยกมาให้ลาเฟลไม่รับลาเฟลจี้ลูกนี้ลาเฟลจี้ไปแล้วจี้จุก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 เร็วเกินโอ้โห ลูกนี้จุดโทษโอ้โห เป็นใบเหลืองของ ทางด้านอดิศักดิ์ครับโอ้โหเอาแล้วครับ ลำพูนไปเลยครับ ตอนนี้ อาจจะโดนเปิดซิงแล้ว สโมสรฟุตบอลวัดโบสถ์ซิตี้ได้ประตูขึ้นนำ1-0จากผู้เล่นหมายเลข7ลาเวลเดนซาโรดิเกส นี่สั่งกำแพงที่2ของลำพูนแล้วนะ แล้วของอดิศักดิ์ ผู้สินให้สัญญาณสายลูกนี้ติดกำแพงครับ บอลตกมา หาเม็ดเก็บไม่ได้ครับบอลลงไป ถือให้สัญญาณคมสันซ้ายยัดมาจังหวะนี้ยังมงเอาไว้ได้ครับเรื่องของธนา จังหวะเคลียร์ของธนาศรีพันดอนนะ ลูกนี้เปิดเข้ามาได้มงและเป็นประตูโก โก โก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  โก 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 สโมสรฟุตบอลวัดโบสถ์ซิตี้ได้ประตูขึ้นนำ2-0จากผู้เล่นหมายเลข14คุณบุรุษสวนเศษ สายเปิดเข้ามาอีกครั้งจังหวะนี้ยังติดทางของนริศ เก็บตกมากุบรุษมงมาให้กับลาเฟลมงทำทางเองเลยใช้ความเร็วดวลกับธนาความเร็วของลาเฟลลูกนี้หนีธนามาเลย ลาฟาเอลได้ยิงจังหวะนี้โอ้โห หากเสาสองออกไปอะ ลูกนี้ธนานี่คือบอกว่ายอมแพ้แล้วนะจังหวะ speed ของธนาโอ้จังหวะนี้ลาเฟล ธนาเนี่ยเห็นลาเฟลแล้วเลยฮะเจ้าตัวก็พยายามสุดตัวแล้วไม่ทันจริงๆฮะ ที่ต่อศักดิ์ให้มาที่กิติศักดิ์ ฝากด้านข้างที่สิริศักดิ์ได้มีพื้นที่เปิดขวาเสาสองจังหวะนี้ยังไม่ออกบอลตกที่เจิดศักดิ์ลูกนี้ยังเคลียร์ได้ฮะบนอาทิตย์ให้ไม่ได้อาทิตย์ ตั้งป้อมแล้วเปิดซ้ายมาข้างขวามีเพื่อนอยู่ในมุมโอ้โหจังหวะนี้ ไม่เข้ากรอบฮะ มีธงจังหวะล้ำหน้าครับ อาทิตย์ไทยมาที่อดุลฝากมาวิทวินขึ้นมาแล้วจะได้เปิดวิทวินเปิดมาลูกนี้นาธานได้มง ยังติดเซฟเรื่องของสรายุทธ เป็นนาธานหรือเป็นต่อศักดิ์ ลูกนี้เปิดเข้ามาเสาแรก ยังติดจังหวะสองสมเกียรติมงมา จังหวะแย่เป็น อังเดลุยเปิดมาจังหวะนี้ได้มงโอ้โห จังหวะได้มงของทางด้านลำพูนวอริเออร์ครับเป็นเรื่องของศิริศักดิ์ โฉบมามงจังหวะนี้การเปิดของอังเดลุยอยู่ที่ธนาเปิดตักซ้ายเสาสองมีอยู่พักออกมาแล้วอดุลให้มาจังหวะนี้ฮาเมดเคลียร์โอ้ลูกนี้ปากประตูเองเลย ลูกนี้ยังได้อยู่พาขึ้นมาแล้วพูนเคลียร์อีกทีโอ้โห บอลมันคุกคิกคุกคิกแล้วเลยแล้ว อดุลแทงเข้ามาด้านในก็ติดผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นทางด้านของหนูนาจอมโหดวัดโบสถ์ ซิตี้ครับ เอาชนะลำพูนวอริเออร์ไปด้วยสกอร์2-0ครับจากการทำประตูของลาเฟลเดซาโรดริเกสและคุณบุรุษสวนเตะครับ